แชร์ประสบการณ์การเคลม AirPods นะครับผมเคลมยากไหมแล้วก็มีเทคนิคอะไรยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้นะครับตี๋โอก็อยากจะมาเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยตี๋โอเจอปัญหาเกี่ยวกับ AirPods นะครับผมซึ่งคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็อยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังก่อนที่ไปฟังกันนะครับคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงครับว่าเพื่อนๆซื้อ AirPods มาใช้กันเนี่ยซื้อ Apple Care มาด้วยหรือเปล่านะครับผมในความคิดของเพื่อนๆควรซื้อหรือว่าไม่ซื้อนะครับผม คอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงจะได้รู้ว่าแต่ละคนคิดยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยละกันนะครับผมจะได้แสน sub กันสักทีนะครับภารกิจเราใกล้ลุล่วงแล้วครับ วันนี้นะครับขอเริ่มก่อนเลยว่าอาการของ AirPods นะครับผมที่ตี๋โอเนี่ยเจอมานะครับคือจู่ๆนะครับเช้าวันนึงเนี่ยชักออกมาใส่หูนะครับผมปรากฏว่าเฮ้ย ทำไมมันไม่ connect ให้ไปไปมาๆนะครับก็เช็คดูเราเอาหูฟังเอา AirPods เนี่ยมาใส่นะครับปุ๊บมันก็ไม่ชาร์จมันไม่เกิดไฟอะไรขึ้นมาเลยนะครับก็เลยนะครับขับรถไปที่ iCare นะครับผมแล้วก็เอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเล่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าตี๋โอซื้อมาช่วง มีนานะครับมีนา ประมาณกลางมีนาเมษานี่แหละก็เลย1ปีพอดีพอเลย1ปีตรงนี้เนี่ยมันก็จะหมดประกันใช่ไหมครับแต่ว่าโชคยังดีครับที่ซื้อประกัน iCare มาครับพอซื้อประกันจาก iCare มาตรงนี้เนี่ยราคาถ้าตี๋โอจำไม่ผิดอยู่ที่900ถึง 1,000 บาทนี่แหละเจ้าหน้าที่เขาก็ถามครับว่าเราหมดประกันหรือยังซื้อเกินปีหรือยังนะครับเราก็บอกไปแล้วซื้อเกินปีแล้วแต่ว่าเราต่อประกัน iCare นะครับสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาต้องการตอนแรกก็ถามว่ามีใบเสร็จมาไหมนะครับมีพวกหลักฐานอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าตี๋โอก็ไม่ได้เอามาอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่า เอาไปแค่ตัวของเคส AirPods เลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถเช็คได้เลยนะครับเขาสามารถเช็คจาก serial ตรงนี้ได้เลยนะว่ามันคือ serial อะไรนะกล่องตรงนี้ก็ไม่ได้เอาไปนะครับสรุปนะครับก็ไม่ได้เอาอะไรไปเลยนอกจากเคสตัวนี้แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าเรายังไม่หมดประกันเพราะว่าเราซื้อ iCare สำหรับหูฟังเพิ่มไปนะครับพอแจ้งเจ้าหน้าที่เสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็เอาไปทั้งชิ้นนี้เลยนะฮะผ่านไปประมาณ2 สัปดาห์นะก็มีเจ้าหน้าที่โทรมาให้เราไปรับเคสนะครับซึ่งนะครับผมเจ้าหน้าที่จริงๆไม่ได้แจ้งอะไรนะครับแต่ว่าในใบมันแจ้งว่าตัว AirPods Wireless Charge Case เนี่ยมันมีปัญหานะครับผมเขาก็เปลี่ยน Wireless Charge Case ให้นะครับจากสภาพแบบโทรมๆเลยนะครับนี่เขาเปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่ให้เลยนะคือตอนแรกสภาพแบบอย่างโทรมดูเกลอะๆกลางๆนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวใหม่มาแทนเลยนะครับตรงนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับที่ได้ตัวเคสมาใหม่แต่ก็อย่างนึงนะครับอยากจะแนะนำทุกๆคนเนี่ยให้ซื้อประกันไว้เถอะครับเพราะว่าตัว หูฟังเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหายิบย่อยได้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งตี๋โอผ่านประสบการณ์การพังมาแล้วใน AirPods รุ่นแรกนะครับ พอเกิน 1 ปีเนี่ยปรากฏว่า AirPods เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีเลย อย่างที่บอกไปโชคดีที่ซื้อ iCare สำหรับหูฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาไปเคลมเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรสักบาท แล้วก็ได้ตัวตลับใหม่มาเลย หูนี่ยังเป็นหูเดิมอยู่นะครับอันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็ซื้อเพิ่มไปเลยครับ เพราะว่าหูฟังพังง่ายจริงๆ AirPods เนี่ยตอนแรกซื้อมาตัวแรก 1 ปีพัง เลยไม่มั่นใจแล้วโชคดีที่มี Apple Care มาพอดีก็เลยซื้อกันไว้แล้วก็ได้ใช้จริง ๆ ด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมว่าเวลาเราจะเคลม AirPods เนี่ยต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ก็คือไม่ต้องเตรียมเลย เตรียมแบบว่า serial ตรงนี้นะ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่อยากจะให้พิจารณาการซื้อ Apple iCare ไว้นิดนึงเนาะเพิ่มอีกประมาณ 1,000 เนี่ยก็รับประกัน 2 ปีแล้วเขาเปลี่ยนอะไรแบบนี้ให้ ถือว่าคุ้มค่ากับการเปลี่ยนเนาะไม่งั้นถ้าไม่มี iCare ตรงนี้ ตี๋โอจะต้องเสียอีกประมาณ 3,900 นะครับ วันนี้ก็คงมีมาแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมแชร์ไปบอกคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็เรื่องสำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มาเจอกันบ่อยๆ แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเซอร์ไพรส์แสน sub รอเพื่อนๆอยู่นะครับ ถ้ามันถึงแล้วนะ <laughs> นะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ